ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเจาะกระเป๋าข้าง แบบกระเป๋าเฉียงกันนะครับเราก็ยึด ผ้ากระเป๋ากับตัวกางเกงก่อนนะครับโดยห่างจากเส้น ประมาณตีนผีกว่าๆนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ขีดเส้น จุดสิ้นสุดนะครับเราจะวางสาบปากกระเป๋า ให้เหลื่อมกับเส้นที่เราจะเย็บ ประมาณ 1/8 นะครับเพื่อนๆเพื่อที่เวลาที่เราพับตลบนะครับ ปากกระเป๋าก็จะซ่อนเข้าไปด้านในไม่เห็น สาบแลบออกมานะครับประมาณนี้นะครับ เย็บ1ร่องตีนผีลงมาจนสุดนะครับเพื่อนๆครับแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิปให้ถึง เส้นด้านข้างนะครับเส้นเย็บนะครับ หลังจากนั้นเจียนผ้าส่วนเกินทิ้งได้เลยนะครับเพื่อนๆ เจียนผ้าส่วนเกินตัวนี้ทิ้งนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ทำการทับคิ้วปากกระเป๋านะครับ ปากกระเป๋าเราจะทับคิ้วเป็นตะเข็บคู่นะครับเพื่อนๆทับ คิ้วปากกระเป๋าทับสาบปากกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยเราก็จะไปเย็บก้นกระเป๋ากันนะครับ ครับก้นกระเป๋าตัวนี้สาบกระเป๋านะครับ สาบปากกระเป๋าแล้วก็เย็บ ให้ติดกับผ้ากระเป๋านะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเย็บก้นกระเป๋าโดยเอาด้านในออกด้านนอกเข้านะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะมากลับอีกทีนะครับ เย็บกระเป๋าแบบกางเกงสแล็กเลยนะครับถ้าเย็บแบบ กระเป๋าคาโก้เขาจะรั้งนะครับเขาจะรั้งเวลาที่ เราสวมใส่นะครับ ครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็กลับออกมานะครับ ใช้ เข็มหรือเหล็กแหลมนะครับในการ เกลี่ยเอามุมออกมาให้สุดนะครับ ทับเส้นก้นกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ ทำการทับเส้นก้นกระเป๋าให้เรียบร้อย พอทับเส้นก้นกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเราก็จะมายึดกระเป๋ากันนะครับ ยึดทั้งปากบนแล้วก็ปากล่างนะครับเพื่อนๆปากบนก็ยึดทั้งผ้ากระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ ปากล่างก็จัดระเบียบให้ดีนะครับ ยึด ให้ติดกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะได้ กางเกงทั้งสองฝั่งนะครับกางเกงตัวนี้ยาวแค่15นิ้ว ขออภัยนะครับยาว16นิ้วนะครับรวมขอบนะครับ ก็จะได้กระเป๋าแบบนี้นะครับทั้ง2ชิ้นนะครับเพื่อนๆครับแบ่งปันกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันต่อนะครับพรุ่งนี้ช่างจะต้องไปส่งพี่ชาย ฟอกไตอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ